พี่ชู
เฮ้ย หวาน น้องจ๋าอย่าเพิ่งตกใจนะจ๊ะ นี่หวานแฟนพี่เองอะ หวาน หวานกล้าได้ยังไงเอาผู้ชายขึ้นมาบ้านเนี่ยฮะ
ทำไมล่ะ แหม ที่พี่อ่ะยังเอาอีดำตักไก่ที่มานวลเนียถึงในบ้านได้เลย พอหนูจะทำบ้างมันจะตายไง
หวาน ทำไมพูดแบบนี้ล่ะ พูดเพราะแบบนี้ออกจากบ้านไปเลยไป
ไม่ออก หนูก็ช่วยพี่ผ่อนบ้านหลังนี้เหมือนกันนะ ถ้าหนูต้องออกพี่ก็จ่ายมาครึ่งหนึ่ง มีปัญญาไหมล่ะ
จะบ้าเหรอหวาน ได้ ในเมื่อไม่มีใครออกก็อยู่แบบนี้แหละ ทนได้ก็ทน ทนไม่ได้เนี่ยก็เรื่องของหวานแล้วกัน
ได้
หวานจะไปไหนอะหวาน หวาน หวาน เฮ้ย หวานทำบ้าเลยเนี่ยนี่มันดอกไม้วาเลนไทน์ที่พี่ซื้อให้หวานนะ แล้ว ติดเทปกาวทำไมเนี่ย
ก็ถ้าเราไม่ได้รักกันแล้วจะอยู่บ้านเดียวกันทำไม ของทุกอย่างในบ้านหลังนี้ก็ต้องแบ่งกันคนละครึ่ง ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งของหนูส่วนฝั่งหนูน่ะก็จะเป็นฝั่งของพี่มันล้ำเส้นกันนะ
หวานนี่หวานจะบ้าเหรอ ทำไรอ่ะ หวานนี่มันกาแฟพี่นะ
ก็ช่วยไม่ได้นี่คะ มันอยู่ฝั่งของหนูเอง หนูจะทำอะไรมันก็เรื่องของหนู
ได้ จะเล่นอย่างนี้ใช่ไหม
พี่ชู พี่ชู นั่นมันสร้อยที่พี่ซื้อให้วันเกิดหนูนะ พี่ทิ้งแบบนั้นได้ไงอ่ะ
ทีหวานล่ะยังทิ้งดอกไม้พี่ได้เลยเมื่อกี้ ในเมื่อไม่รักกันแล้วสร้อยแค่นี้ไม่เป็นไรหรอกมั้ง
ได้
ไปไหนอะหวานหวาน หวาน นี่มันเอกสารสมัครงานพี่นะ
สมัครงานเหรอ อยู่บ้านไม่ทำมาหากินตั้งนาน เพิ่งนึกได้เหรอจ๊ะ ว่าตัวเองจะต้องออกไปหางานทำช่วยหนูหาเงินอะ ถ้าบ้านพี่ไม่มีสมบัตินะ ป่านนี้พี่คงได้ไปนอนกับหมาข้างถนนแล้วแหละ
สวัสดีค่ะคุณน้อง เอาเด็กๆคนไหนดีคะ เด็กๆของพี่เนี่ยนะ พร้อมให้บริการทุกคนเลยค่ะ
ขอเป็นเบอร์2แล้วกันค่ะ
น้องนี่ตาถึงมากเลยนะจ๊ะ อาม มา บริการผู้หญิงท่านเนี้ย ให้เต็มที่ที่สุดเลยนะ อย่าให้ขาดตกบกพร่องตรงไหนล่ะ
ครับเจ๊ เชื่อใจโฮสต์มือหนึ่งของเราได้เลยครับ ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน
ขอให้สนุกนะคะ ไปเด็กๆ
เจ๊
สวัสดีครับ นี่ครับ นี่ อกหักมาหรือเปล่าเนี่ย ทำหน้ามุ่ยเชียว
ใช่ค่ะ ฉันโดนนอกใจซึ่งหน้า ถ้าตอนนั้นฉันมีมีดมีปืนแล้วก็มันตายแน่
เออ ใจเย็นก่อนนะครับ ผมว่าคนน่ารักแบบคุณน่ะไม่ต้องไปสนใจหรอก มีคนรอคุณอยู่เยอะเลยนะ แต่ว่าคืนนี้ ผมขอดูแลนะครับ นี่ ผมว่าคุณ น่ารักมากๆเลยนะครับ ผมนี่คิดไม่ออกเลยว่าผู้ชายคนไหน มันทิ้งคุณได้ลงคอเนี่ย
ตอนแรกฉันก็คิดแบบนั้นละค่ะ แต่ตอนเนี้ยฉันรู้แล้วว่ามันไม่เคยรักฉันเลย แถมยังเอาผู้หญิงมานอนในบ้านอีก ฉันก็คงต้องทำใจนะคะ
โอ้โอ้โอ้ ไม่เป็นไรนะครับ อย่างน้อย ผมก็เห็นว่าคุณเป็นคนน่ารัก คุณนี่ ตาโต จมูกโด่ง ปากสวย น่าจูบมากๆเลยนะครับ
เดี๋ยวฉันขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
เออ ก็ได้ครับ โถ่เอ้ย นานๆจะมีลูกค้าสวยๆสักที เฮ้ย
น้องพลอยเนี่ยน่ารักจังเลยนะครับ น่ารักกว่าแฟนที่บ้านพี่ พี่แม่งโคตรเบื่อเลย พลอยรู้ไหมมันเอาผู้ชายมานอนด้วยนะ
โห เขาทำอย่างนั้นได้ยังไงอะคะ งั้น ถ้าพี่ชูเบื่อ เรามาเต็มที่กันเลยดีไหมคะ
ได้ครับ หวาน คือพี่
คุณครับ นี่คุณไม่ไปห้องน้ำมาเหรอครับ งั้น กลับไปนั่งโต๊ะเราก่อนดีกว่านะครับ
หวาน หวานหาว่าพี่เที่ยวพี่ไม่อยู่บ้าน แล้วนี่คืออะไรอะหวาน ได้ อยากอยู่แบบนี้ใช่ไหม
พี่ชู พี่ชูหยุดเดี๋ยวนี้นะ พี่ชู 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 อย่าเดินหนีหนูแบบนี้นะหนูไม่ชอบ
แล้วที่หวานทำเนี่ยคิดว่าพี่ชอบเหรอ
หนูรู้นะว่าพี่โกรธอะ แต่พี่ไปยืนจูบกับผู้หญิงในร้านเหล้าแบบนั้นอะมันไม่เกินไปหน่อยหรอคะ
แล้วทีหวานน่ะ ไปจูบไอเด็กเอ็นนั่นน่ะ แต่คิดว่าพี่ไม่เห็น หวานทำแบบเนี้ยไม่เกินไปหน่อยเหรอ หวานเคยคิดถึงความรู้สึกพี่บ้างไหม
มันก็คงรู้สึกเหมือนตอนที่พี่พายดำตับไก่เข้ามานัวเนียในบ้านไง
พี่ ไม่ได้มีอะไรกับจ๋า
ว่าไงนะ
ก็ ช่วงนี้พี่เห็นว่าหวานไม่ค่อยสนใจพี่เท่าไหร่อ่ะ พี่ก็เลยไปจ้างจ๋ามาทำให้หวานหึง แต่สิ่งที่พี่เห็นเนี่ยคือหวานกลับพาผู้ชายคนอื่นเข้าบ้าน อะไรอะหวาน
ว่าไงนะ นี่พี่จ้างไอ้ผู้หญิงคนนั้นเข้ามาในบ้านเหรอคะ พี่ชู คือหนูก็จ้างพี่มิ้งมาเหมือนกันค่ะ แต่เราสองคนไม่มีอะไรกันนะคะ
จริงเหรอ ก็จริงนะสิ
ก็จริงนะสิ
นี่ เธอสองคนยังอยู่อีกเหรอ
เอ้า ก็ยังไม่ได้ค่าจ้างจะไปได้ยังไงล่ะ
เดี๋ยวนะ งั้นแสดงว่า เราสองคนไม่ได้นอกใจกันแต่ทำไปเพราะประชดกันใช่ไหมหวาน
ใช่ค่ะ เมื่อกี้ที่หนูจะจูบกับเด็กที่ร้านเหล้า หนูก็แอบเผลอใจไปนิดนึง หนูคิดว่าพี่ชูไม่รักหนูแล้วอะค่ะ
พี่ก็เหมือนกันนะ งั้น แสดงว่าถ้าพี่ไม่ได้จูบ แล้วหวานไม่ได้จูบ งั้นแสดงว่าเราสองคนเนี่ยไม่นอกใจกันใช่ไหม Yes! นั่นไงมันเป็นแค่ลมชั่ววูบโอ้ย พี่ว่าแล้วว่าหวานเนี่ยไม่มีทางไปชอบไอ้มิงหน้าปลากระโห้ยได้หรอกเนาะ
หนูก็คิดไว้อยู่แล้วค่ะว่าพี่ชูอ่ะไม่มีทางไปชอบยายดำตับไก่แบบนั้นหรอกค่ะ
นี่ จะมากัดฉันทำไมเนี่ย จะเคลียร์กันสองคนก็อย่ามาพาดพิงฉันสิยะ อ่ะ เคลียร์กันต่อสิ ฉันรอดูอยู่
จะว่าไปเนี่ย เราสองคนไม่ค่อยได้คุยกันแบบเปิดอกกันเลยเนาะ พี่ไม่เคยรู้มาก่อนเลยอะว่าพี่ปล่อยให้หวานต้องเหนื่อยขนาดไหนอะ พี่เนี่ยมันทั้งไม่เอาไหน แถมยังไม่ช่วยหวานหาเงินเข้าบ้านอีกอะ และพอเราทะเลาะกันพี่ก็ดันเข้าร้านเหล้า จนเกือบทำตัวเองนอกใจหวานแล้วเนี่ย
หนูก็ไม่เคยรู้เหมือนกันว่าตัวเองติดเที่ยวขนาดนี้จนลืมพี่ชูที่รอหนูอยู่ที่บ้าน ไม่เคย take care พี่ชูแล้วก็ ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้หนูขอโทษนะคะ
ไม่เป็นไรเลยหวาน ถ้าเราสองคนยังรักกันอยู่เนี่ย พี่เชื่อนะว่าเราสองคนจะปรับตัวเข้าหากันได้ ว่าแต่ หวานยังรักคนไม่เอาไหนแบบพี่อยู่ไหม
รักสิคะ จะไม่ให้หนูรักพี่ชูได้ยังไงล่ะ แต่พี่ชูยังรักคนที่ติดเที่ยวแบบหนูอยู่ไหมอะ
อืม รักสิครับ ถ้าอย่างนั้นเราสองคนมาเริ่มต้นใหม่กันเนาะ พี่สัญญาว่าพี่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นแล้วก็จะเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีให้ได้
ค่ะ แต่ว่าพรุ่งนี้ถ้าไม่ไปปาร์ตี้ยายเบียร์มันต้องด่าหนูแน่เลยค่ะ แต่ไม่เป็นไรหนูเลือกพี่ชูหนูไม่ไปก็ได้
ขอบคุณนะหวาน
เออต้องได้อย่างนี้สิวะได้ค่าจ้างแล้วเว้ย